ได้ไหม โอเคสวัสดีครับวันนี้กลับพบกับ CCTV นะครับก็มีน้องๆบ่นว่า ไม่ยอมพากเลย <laughs> คือบอกอย่าบอกว่าตั้งใจเล่นโคตรๆนะ แม่งเล่นยากมากนะโหมดนี้กว่าจะได้ที่หนึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่ได้ที่หนึ่งแล้วต้องฆ่าเยอะนะ คือแบบเราก็อยากฆ่าเกิน10ตัวขึ้นไปนะไม่ต้องมาไล่เก็บแบบเมื่อก่อนใช่ไหมฆ่าตัวหนึ่ง2ตัว3ตัว4ตัว <laughs> สายจับโปเกมอนนะแล้วพยายามไปซื้อชุดเขียวนะครับก็พยายามค่อยๆฟาร์ม แอบหลบๆอะไรเงี้ยไม่บวก แล้วก็ ตอนนี้มันเฮ้ยไอ้เหี้ยประตูไม่เปิด โอเคเยี่ยม ลงไหนวะมันลงไหนวะ ลงไหนวะมันลงไหนวะ ลงไหนอะมันลงไหนอะ เนี่ยมันลงขึ้นมันไปไหนวะ เก็บของได้ก่อน เป็นหลวงพ่อไหมวันนี้ <laughs> ไม่รู้ว่ากูเก็บเกาะใหญ่ก่อน <laughs> นี่เสียงมันโดดมาอะไรเหรอวะ มันจะโดนลูกซองตายไหมเนี่ย เก็บลูกซองให้หมด ให้มันข้างหน้าให้มันเก็บไป มันเป็นไงวะ ลงมาด้วยกันแท้ๆ บ้านก็ยังไม่เปิดประตูนะมันจมดินปะวะ ไปไหนเนี่ย โอ้แล้วเมื่อกี้เหมือนจะเห็นรถกระบะอยู่ข้างหลังแต่ว่าแม่งมาเอาจริงๆแล้วไม่มีรถกระบะอีก ซวยเลย โอ้มันไม่ใช่นี่มันคันมันต้องจอดตรงนี้ <laughs> โอ้โหวิ่งไกลงานนี้ งานหยาบอีกแล้ว โหตอนโบสถ์แม่งของเยอะจริงนะโหปืนนี่แม่งไม่ต้องเก็บแล้วอะ ไปไหนวะเนี่ย เอา โหลงมาโคตรครบอะของอะ ของครบมากนะแต่ว่า ไม่มีรถเนี่ยเลยถ้ามีรถเนี่ย perfect เลย perfect world เลย วงไหนวะเนี่ยโอ้โหวงไกลด้วย กำแล้ว อ้าวไอ้ตัวนั้นมันลงมาแล้วมันหายไปไหนวะเนี่ยมันหนีไปเลยเหรอ โอ้โหไองานหยาบวิ่งหนีไป มีรถไหมวะเนี่ย ไม่มีนี่วิ่งไกลเลยนะครับโหเมืองข้างล่างนู้นเลย ต้องวิ่งตัดลงเมืองอีกโหตอนนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ เล่นก่อนมีรถว่ะกระบะวันนี้ก็ไม่มีเอ๊ะมันไปไหนวะเนี่ย มันแหลกด้วยนะครับเซิร์ฟเวอร์มันแหลกนะลงมาแล้วมันกรึบอ่ะมันไม่แบบกรึบกรึบกรึบเปิดประตูเลยนะเราก็ กลัวมันจะวิ่งมาเก็บปืนไงเพราะว่ามันลงมันวิ่งได้แต่มันจะเปิดประตูไม่ได้ใช่ไหม ต้องรีบเข้ามาเก็บปืนก่อนนะหันออกไปก็ไม่เจอแล้วมันไปไหนวะ หรือว่ามันจมดินวะเนี่ย อาจจะจมดินก็ได้ มันมีรถไหมเนี่ยรถจี๊ปข้างหน้า ถ้าไม่มีเนี่ย ไกลเลยนะ เรียบร้อยไม่มีด้วยอ่ะ ที่ในค่ายก็ไม่มีรถนะครับมองแล้วในค่ายนี้ก็ไม่มีรถนะ ตัดไปลงวิ่งนะ ค่าไม่ถึง10ตัวแน่เลย ไปรถกระบะรถกระบะ รถกระบะรถกระบะ แอบยิงแอบ มันไม่เจอมันไม่เจอที่นี้ มันไม่ทำอย่างไอ้เชี่ยมันไม่ยอมมา โถ่เอ้ยขายิงล่อนี่ มันไม่มาโอ้ยแม่งป๊อตว่ะโอ้ยสายยิงล่อ จะเอารถกระบะมัน นี่แม่งสายตุ๊ดอีก เฮ้ย อดเลย <laughs> สามไม่ยิงไปทางมันด้วยนะสายยิงแบบยิงในป่าเงี้ยเหมือนสู้อยู่ <laughs> วางแผนแล้วหมดเอาแน่ เอา แน่ตำรวจเอาแน่ตำรวจต้องเก่าไว้ดิขับตำรวจอะ นี่ไงล่ะดูแท็บ สัตว์ <laughs> เทปมาร์ค007 เป็นวิธีการหารถนะอีกวิธีนึง <laughs> ได้รถเฉย เนี่ยเหยื่อเราแม่งมาวะ เก็บไป